ถ้าเราแอบตรงนี้คุณยายคงไม่เห็นเราเป็นแน่ <laughs> ทำยังไงก็ไม่เห็น
เอ๊ะมันแอบตรงไหนกันนะ อย่าให้เห็นนะ
เฮ้ยคุณยายไปแล้วเราอีกทีหนึ่งแล้วกัน นี่แน่ ยังไงก็ไม่เห็น
เฮ้ย เสียงมันดังอยู่ตรงนี้นี่นะแต่มันหายไปไหนกันนะ เอ๊ะ เสียงก็ดังจากตรงนี้แต่มันหายไปไหนเนี่ย
ไม่เห็นเรา ยังไงก็ไม่เห็นเรา
เอ๊ะนี่ต้องเจอกับดัก ต้องเจอกับดักของฉัน อืมเอาไปเลยหนึ่งอัน ฮะแค่หนึ่งอันเหรอคุณยาย ไม่มีทางหรอก นี่ไง เอ๊ะ อะไร ใคร เอ๊ะต้องเจออันที่สอง
โอ้อันที่สองเลยเหรอ อันที่สองเลยเหรอ
นี่ไง นี่เอาอีกหนึ่งทีอ้า ลูกมันหล่นได้ยังไงเนี่ย งงมากเลยนะเนี่ย ทำไมมันหล่นแล้วหล่นอีก แง่ ใครมันทำลูกหล่นกันนะ อย่าให้รู้นะอยากจะตีให้หัวแบะเลย <laughs> ไม่มีทางหรอกพอเราแอบในนี้เราปลอดภัย นี่อีกสักดอกเฮ้ย ใครมันมาทำลูกหล่นตรงนี้ โอ้ อย่าให้เห็นนะจะตีหัวแบะ
ไม่มีทางเห็นเราแน่
ใครกัน ใครกันนะ เจออีกอันนึงจะเป็นยังไง เจอสามอันก็ไปเลย คราวนี้แหละจะต้องจับให้ได้เจ้าหัวขโมย สามอันเหรอเด็กๆนี่ไงเจออีกอันหนึ่งก็จะเป็นอุ้ยอุ้ย เจอแล้วแกนี่เอง จับได้สักทีนะหัวขโมย